สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกัน ช่วงวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ก็ จะมาเล่า ประสบการณ์การ ขอ ปืนกระบอกนี้นะครับ ปืนกระบอกนี้ก็เอามาให้ดูเพื่อประกอบกับการเล่าว่า ผมไปขอยังไงนะครับ อันนี้อาวุธปืนเคลียร์เรียบร้อยนะครับ ไม่มีไม่มีอาวุธ อันไกลไปในทิศทางที่ปลอดภัยครับ โอเค ครับ ก็ตอนนี้ ทีนี้ก็เป็น ปืนของ โครงการ สวัสดิการตำรวจแห่งชาตินะครับแต่วงเล็บข้างในเขาจะเป็นบอกว่า สกบ ตัวนี้จะอยู่ในโครงการสกบจะ เป็นสี สองสี เป็นก๊อกสิบเจ็ดนะครับสองสี ครับผม วิธีการขอก็มันจะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนโครงการสชตที่เป็น สองห้าสามของ ซี จี สามหกห้ากระบอกก่อนหน้าที่ เราจะต้องจ่ายเงินในเว็บสั่งจองในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ได้ใบเข้าร่วมโครงการถึงจะ ขอใบ รับรองความประพฤติของผู้อำนวยการนะครับของผมเป็นข้าราชการ แล้วก็ ไปขอพอทำเรื่องขอปสามต่อไปก็ถึงส่งให้ ทาง ผู้ รับมอบต่อไปครับอันนี้ก็คือว่าอันดับแรกจะต้องใช้ ตัวนี้จะต้องส่ง บัตร บัตรข้าราชการให้ให้ร้านก่อนตอนนี้จะจำหน่ายที่ร้าน ปืนกฤษณะนะครับอันนี้ ที่อยู่กรุงเทพ ผมก็ส่งให้เขาดูก่อนส่งบัตรบัตรข้าราชการให้เขาดูก่อน ก็ให้เขาดูพี่เขาก็จะ ตอบกลับมาประมาณห้าตั้งห้านาห้านาทีสิบนาทีตรวจสอบเขาบอกว่าเขาร่วมโครงการได้ ตอนแรกเข้าใจว่าจะให้แค่ ตำรวจนครบาล นะครับไม่ใช่ จะเป็นข้าราชการทุก ภาคส่วนเลยก็ได้อันนี้ จะไม่เหมือนสามหกห้าสามหกห้าเนี่ยอบอบตอบต เอ่อ อะไรอสมยังได้แต่ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ ครับตอนนี้ ก็ทำเรื่องใช้เวลา ขอใบรับรองความประพฤตินะครับก็วันหนึ่ง แล้วก็ เอาใบรับรองความประพฤตินะครับ มี สำเนาบัตรของผู้อำนวยการ ติดคู่กันไป ไปขอ เขียนคำร้องปหนึ่งนะครับคำร้องปหนึ่งที่อำเภอเมืองของผมอยู่อำเภอเมืองก็ ขับรถไปร้อยกิโล ก็ไปหานายอำเภอ ไปคุยไปขอ ตอนแรกคิดว่า จะไม่ได้ เพราะว่ามัน มันเป็นกระบอกที่สามแล้ว ที่เป็นชื่อผมนะครับ นี่ก็ใช้เวลาไปขอ ติดช่วงมันเป็นงานเทศกาล งานประจำปีของอำเภออำเภอเมืองขอนแก่นก็คืองานเทศกาลงานใหม่ ซึ่งในอำเภอนี้จะไม่ว่างเลย <laughs> ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ เกือบอาทิตย์กว่า นานอยู่กระบอกนี้นานครับอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์เลย แต่กระบอกสองกระบอกก่อนหน้านี้ใช้เวลาไม่ถึงสามวัน นะครับ ไม่ได้เสียตังค์ใช้ใบละหกบาทค่าในค่าค่าขอ ขอคำร้องนะครับผมใบปสามมีปสามตอน ที่สองแล้วก็ตอนที่สาม ครับผม ก็ผมก็ไปรับประมาณวันศุกร์อะไรเงี้ยวันศุกร์ที่ สิบหก ธันวา ทำเรื่องประมาณสองอาทิตย์ประมาณยี่สิบแปดผมส่งเรื่องประมาณยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกา ได้ใบปสามประมาณสิบหกพฤศจิกา ทีนี้เอ้ยสิบหกธันวานะครับขอไปด้วย แล้วก็คืนนั้นเลย คืนนั้นเลยผมก็ นั่งรถทัวร์จากชุมแพนะครับบ้านผมอยู่ชุมแพขอนแก่น ไปที่ กรุงเทพเลยคืนนั้นคืนรถสามทุ่มไปถึงนู่นประมาณ ตีสี่ตีห้ากว่าที่หมอชิด ทีนี้เนี่ยปัญหามันมันอยู่ที่ หมอชิดเนี่ย เขา จะมีเครื่องสแกน นะครับ เราต้องไปคุยกับเขาก่อนไปคุยกับเขาว่าเราจะเอาปืนมาอย่างนั้นอย่างนี้ก็อย่างนี้เป็นของคนกันนี้ คุยได้คุยกับเขาได้ครับผมนะผมก็ไปรับที่ ไปรับเจ้าหนี้ที่ วังบูรพา หลังดิโอลด์สยามร้านปืนกฤษณะ ก็ไปเจอเปิดร้านปุ๊บเป็นคิวที่สองเลย รับปืนจะเซ็นเอกสารเนี่ยเขาจะไม่รับเอกสารบัตรประชาชนหรือบัตรในบัตรประชาชนข้างหลังนะครับถ้าถ่ายไป ที่มีเลเซอร์ข้างหลังเขาจะไม่รับเขาจะให้ถ่ายใหม่หมดเลยแล้วก็เขาจะให้เซ็นต่อหน้าตรงนั้นหมดเลย อันนี้จะเซ็นเอกสารเยอะมาก แล้วก็พี่เขาก็จะถ่ายรูปเอ่ออะไรนะเขาจะลอกเลขพวกนี้ก่อน เลขเลขปืนเลขอะไรเงี้ย ลอกเยอะมากเลย แล้วก็ เขาก็จะถ่ายรูปเรา คู่กับปืน เพื่อที่จะว่าคนนี้มารับปืนกระบอกนี้ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ เป็นการยืนยันตัวตน อันนั้นก็ก็แพ็คห่ออย่างดี แล้วก็มีใบปสามอีกฉบับหนึ่ง ซึ่งเขาก็จะตีสลักหลังว่าเรามาซื้อที่เขามีใบเสร็จให้พร้อม มีอะไรพร้อมเพื่อคุมปืน ขึ้นรถทัวร์ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าห้ามขึ้น บี ที เอส ห้ามขึ้น เครื่องบิน เพราะมันยังไม่มีปสี่จริงๆอ่ะปสี่ มันต้องมีก่อนถึงขึ้นเครื่องบินได้ เคลื่อนย้ายได้ แต่มีปสามก็อาจจะไม่ขึ้นครับ ก็ ทีนี้มันจะไม่เหมือนคนอื่นก็คือว่าใบปสี่เนี่ย เราจะต้อง ดำเนินการเอง ก็คือร้านจะส่งมา ที่บ้านของเรา นะครับ ที่บ้านตามภูมิลำเนา แล้วก็เอาใบตัดโอนเนี่ยจากวังชัยยาที่แต่ก่อนปกติแล้วก็บอกก่อนหน้าเนี่ยจะคือ ไป เขาจะตัดโอนให้เลย แล้วก็รอรับแค่ใบปสี่ในอำเภอ ให้คนโทรมาให้ไปรับ เนี่ยครับ ก็เสีย ค่า ดำเนินการห้าร้อยบาท ในใบค่าธรรมเนียมนะครับ แต่อันเนี้ยเราต้องไปทำเอง แต่ว่าผมก็รออยู่ว่าร้านเขาจะส่งมาให้เขาจะติดต่อมาคราวหลังว่าถ้าได้ใบตัดโอนแล้วอะไรเงี้ยเราต้องไปดำเนินการเองครับ นี่ก็ เดี๋ยวจะมี รีวิวต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในการใช้งาน ตัวนี้ยังไม่เคยไปยิงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้ใบปสี่แล้วก็ ให้มันเรียบร้อยให้มันถูกต้องก่อน ถึงจะเอาออกจากบ้านนะครับ ถึงจะพาเขาไปยิงสนามใกล้ๆบ้าน เดี๋ยววันไหน เรียบร้อยแล้ว จะ มารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ว่า มันจะ นิ่มสักแค่ไหน แล้วมันจะแม่นสักแค่ไหน นี่นะครับ ให้ดูหน้าตาของเขากัน สำหรับตัวนี้นะครับ มันจะ เป็น ยู เอส นะครับ เป็น สิบเจ็ด ยู เอส ซึ่งผลิตใน U สหรัฐอเมริกานะครับผม ลำกล้องจะยาวประมาณ สี่จุดสี่ห้า สี่จุดสี่เก้า นิ้วนะครับผม แม็กเนี่ย แม็กเนี่ย เนี่ย บรรจุ สิบเจ็ด นัด ซึ่งจะมีมาให้ สาม แม็กนะครับผม แล้วก็มี อะไรเขาเรียก ที่จับข้างหลัง นะครับ มาให้อีกสองตัว เผื่อคนมือใหญ่มือเล็กอะไรเงี้ย ครับผม ผิวก็เป็น ดี แอล ซี ครับ Diamond Light อะไรสักอย่างเนี่ย แต่ว่าสวย เป็นดำ เป็นดำแบบ ไม่เหมือน Gen สามครับ ไม่เหมือนผิวของ Gen สาม ที่เป็น เทนนิเฟอร์นะครับ เทนนิเฟอร์มันจะเป็นแบบ เหมือนจะมีขึ้นอะไร แต่อันนั้นผิวมันสวย สวยเหมือนกัน แต่นี้สวยอีกแบบนะครับ นี่ครับ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวรีวิวเพิ่มแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะมารีวิวในฉบับเต็มอีกทีนะครับผม เพื่อไม่คลิปมันเกินสิบนาทีเนาะ มันจะน่าเบื่อเกินไป โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ ขอบคุณครับ